บนโซเชียลแชร์ประโยชน์ของขนุนที่เราไม่เคยรู้ 9 ประการ ทั้งป้องกันมะเร็ง โลหิตจาง ลดความดัน บำรุงประสาท ชัวร์เหรอ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมทสอบถามกับผู้อำนวยการสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับ ขนุนมีสรรพคุณรักษาโรคขนาดนี้จริงไหมครับ
สรรพคุณทางยาเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คงจะไม่ใช่ทั้งหมด
ข้อแรกเขาบอกว่าขนุนป้องกันมะเร็ง
อันนี้ตอบได้ว่าไม่จริงจากการวิจัยของดิฉันเนี่ยขนุน3ชิ้นเนี่ยนะคะก็มีแค่ประมาณ6มิลลิกรัมวิตามินซีพฤกษเคมีต่างๆเนี่ยเราเจอตัวเดียวคือ phenolic compound ก็มีอยู่ในหลักร้อยเท่านั้นเองซึ่งไม่สามารถที่จะเป็นตัวช่วยต้านมะเร็งได้เลยค่ะ
2. ขนุนป้องกันภาวะโลหิตจาง
อันนี้ตอบได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าไม่จริงเพราะว่าธาตุเหล็กต่ำมากโรคโลหิตจางนี่เราเน้นธาตุเหล็กเป็นหลักธาตุเหล็กจากผลไม้เนี่ยไม่ต้องไปหวังมากนะ
3. ขนุนลดความดันโลหิตเหรอครับ
อันนี้จริงค่ะมีงานวิจัยถ้าทานพวกที่เป็นแหล่งของโพแทสเซียมที่เป็นธรรมชาติเนี่ยจะช่วยลดความดันโลหิตสูงได้แต่ว่าเน้นนิดหนึ่งถ้าผู้ป่วยที่เป็นโรคไตเรื้อรังต้องระวังมากๆนะคะเพราะว่าโพแทสเซียมจะมีผลอย่างมาก
4. ขนุนมีไฟเบอร์ดีจัดการปัญหาท้องผูก
อันนี้ไม่จริง 2-3% มันไม่ได้เร่งให้มีการถ่ายอุจจาระบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวกนี้เราจะบอกให้ทานพวกผักมากกว่าเพราะผักเนี่ยจะมีใยอาหารเยอะกว่าแล้วพลังงานต่ำกว่าทานขนุนไปเยอะๆเนี่ยจะเกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้
5. นอนไม่หลับเขาบอกว่าขนุนช่วยได้
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
6. บำรุงสายตาและผิวพรรณ
ในตัวของขนุนยิ่งมีสีเข้มมากส้มๆเยอะๆพวกนี้จะมีสารแคโรทีนอยด์เยอะนะคะทั้งลูซีนซีแซนทีนและก็เบต้าแคโรทีนเป็นตัวช่วยให้ชะลอความเสื่อมเพราะนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ไม่ต้องตั้งหน้าตั้งตาทานนะคะข้อเสียมันก็มีเยอะเพราะว่ามันเนื่องจากมีน้ำตาลสูง
7. เขาแชร์ว่าขนุนรักษาแผลผู้พองต้านอักเสบ
อันนี้ไม่จริงเลยมันไม่มีจุดไหนที่จะมาป้องกันพวกภาวะการอักเสบเหล่านั้นได้
8. ขนุนมีแคลเซียมดีบำรุงกระดูก
1,000% ว่าผิดขนุนเนี่ยมีแคลเซียมประมาณ10มิลลิกรัมพอๆกับแมกนีเซียมการบำรุงกระดูกและฟันอันนี้เป็นไปไม่ได้เลยอะค่ะ
9. ขนุนบำรุงประสาทแก้อ่อนเพลีย
วิตามินซีก็ต่ำวิตามิน B1 ก็ต่ำเพราะฉะนั้นพวกนี้ไม่ได้ช่วยแต่สิ่งที่เขาได้สร้างพลังงานออกมาได้ก็คือเขามีน้ำตาลเท่านั้นเอง
แล้วกินขนุนนี่อ้วนได้ไหมครับ
กินเยอะเกินไปน้ำตาลมันเยอะมันอาจจะเป็นไปได้
เขาห้ามกินขนุนกับเหล้า
สั่งห้ามเลยเนื่องจากเหล้าก็ให้พลังงานสูงอยู่แล้วเมื่อได้รับพลังงานที่เกินไปทำให้มีความร้อนเพิ่มขึ้นอาจจะทำให้เกิดอาการช็อกได้
แล้วกินขนุนตอนท้องว่างล่ะครับ
ไม่มีปัญหาผลไม้ทานได้ทุกตอนที่อยากทาน
แล้วจริงๆเราต้องกินขนุนยังไงดีครับ
ก็ทานให้หลากหลายเข้าไปจะทานบ่อยก็ไม่เป็นไรแต่ทานปริมาณที่พอเหมาะคือ1หน่วยบริโภคมันเนี่ยแค่2ชิ้นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทานเป็นกิโลเนี่ยเยอะเกินไปแล้วทานอาหารมื้อหลักที่มันให้พลังงานสูงอีกน้ำหนักขึ้นก็อาจจะเกิดเบาหวานได้
แต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับ
ให้ทานให้สมดุลแค่นั้นเองค่ะแล้วคุณก็จะได้คุณค่าทางโภชนาการของการทานผลไม้ชนิดนี้แต่ในเรื่องของมะเร็งของอื่นๆที่ได้ถามมาแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่จริงนะคะก็ไม่ควรจะแชร์ต่อค่ะ